รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมแชมป์พิรพลครับ
และวิววงชนกกันกลับค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการแชมป์จัดไปค่ะ เที่ยง 15 นะคะ ทุกวันอาทิตย์เปิดเจอกันได้เลยทางช่อง 13 ค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กันที่
ฮ่องกงนี
วันนี้ที่เป็นแชมป์จัดไป่อยู่ที่ฮ่องกงนะครับเพราะว่ามีสิ่งที่น่าสนใจเกิดขึ้น
ค่ะ ใช่แล้ว แล้ววันนี้บอกเลยว่าสนุกอย่างแน่นอน เพราะวันนี้และตอนนี้เราอยู่กันที่นี่เลยค่ะ เป็นตัวการ์ตูนที่วิวชอบมาก
นี่คือดิสนีย์แลนด์
มิกกี้เมา ส์
ฮ่องกงครับคือต้องเรียนคุณผู้ชมอย่างนี้นะฮะว่าก่อนที่ฟุตบอลอังกฤษ
ค่ะ
English Premier League จะเปิดฤดูกาลเขามีการจัดทัวร์นาเมนต์อุ่นเครื่องเรียกว่า
ค่ะ ใช่
Premier League Asia Trophy
ค่ะ
โดยการเชิญ 4 ทีมนะครับก็มีทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้
ค่ะ เลวาโต
จิ้งจอกสยามซึ่งเป็นแชมป์เก่าเมื่อ 2 ปีที่แล้ว
ใช่
มีลิเวอร์พูลซึ่งจบอันดับ 4 ฤดูกาลล่าสุดมีเวสต์บรอมวิชแล้วก็คริสตัลพาเลส
ค่ะ ต้อง
เจอกันปุ๊บในรอบรองใครชนะก็เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ
รอบชิง ถูกต้อง
นะครับก่อนที่เราจะพาคุณผู้ชมไปดูฟุตบอลที่ฮ่องกงก็มีสิ่งที่น่าสนใจนี่คือดิสนีย์แลนด์
ถูกต้อง
ฮ่องกง
วันนี้แค่เราเดินมาจากหน้าประตูตอนแรกคุณผู้ชม เด็กเยอะมาก
ครับผม
ถ้าเกิดเราเข้ามาเราอายุเยอะสุดเลยหรือเปล่า
แล้วก็ที่นี่เนี่ยมีเรื่องของความเชื่อเยอะมากนี่คือประเทศแห่งฮวงจุ้ย
ใช่
นะฮะหรือความเชื่อทุกอย่างมีความหมายหมดอย่างนี้คุณผู้ชม
นี่ มิกกี้เมาส์ขี่ปลาวาฬ คนก็งงว่า เอ๊ะทำไมต้องขี่กันแบบนี้ทำไมต้องเหยียบเหยียบเหยียบปลาวาฬแบบนี้
ครับ คือที่ฮ่องกงมีสวนสนุกอยู่2ที่
ค่ะ
คือ Ocean Park
ใช่ แล้ว
Ocean Park Ocean แปลว่ามหาสมุทร
ถูกต้อง
ฉะนั้นเนี่ยก็จะมีโชว์ปลาวาฬ
เยอะอ่ะ
แล้วนี่ก็คือดิสนีย์แลนด์
ถูกต้อง
ปลาวาฬอันนี้ก็สื่อถึง Ocean Park
ถูกต้อง
ส่วนข้างบนมิกกี้เมาส์ก็สื่อถึงดิสนีย์แลนด์ที่เราอยู่
ที่นี่ ถูกต้อง เหมือนประมาณว่า ที่นี่ต้องชนะโอเชียนพาร์ค
ข่มกัน
ถูกต้อง
คือคนฮ่องกงบอกผมนะครับว่า feel ตอนนี้เหมือนกับมิกกี้เมาส์กำลังกระทืบปลาวาฬอยู่ ก็หมายความว่าต้องการจะทำให้ดิสนีย์แลนด์นั้นมีคนเข้ามามากกว่าโอเชียนพาร์คอะไรประมาณนั้น
ถูกต้องใช่แล้วค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ข้างหน้าแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในดีกว่าว่า จะมีอะไรที่สนุกสนานกันบ้างค่ะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะนี่เลย เด็กๆเพียบเลยค่ะ รุ่นพี่แชมป์
เดี๋ยวมีทั้งเรื่องของความเชื่อมีฟุตบอลมันๆมีเยอะแยะมากมายวันนี้จัดไป in ฮ่องกง
จัดไป
หากใครชอบความเร็ว ไม่ใช่เครื่องเล่นนะ แต่ชอบได้ขึ้นเครื่องเล่นแบบเร็วๆ บรรดานักรักสวนสนุกรู้กันอยู่แล้วว่า หากอยากขึ้นเครื่องเล่นแบบเร็วๆ ไม่ต้องต่อแถวยาวๆ รอเป็น 10 นาทีถึงชั่วโมง เวลาต่อแถวซื้อบัตรเข้าสวนสนุก ที่ตู้ขายมักจะมี Fast Pass ขาย Fast Pass คือตั๋ววิเศษที่จะมีทางเข้าเปรียบเสมือนทางลัด ให้เราไม่ต้องต่อแถวยาวแบบคนเที่ยวตามปกติ แต่ที่ดิสนีย์แลนด์ in ฮ่องกงบอกว่า Fast Pass ฟรี แต่ใช้ได้ครั้งเดียว เครื่องเล่นเดียว ต่อตั๋วนะ ฉะนั้นใครมาที่นี่ควรวางแผนในการเล่นครับ ว่าเราอยากเล่นเครื่องเล่นอะไรที่สุด เครื่องเล่นที่แชมป์จัดไปลงความเห็นแล้วว่าควรจัดไปที่สุดสำหรับคนชอบเสียวคือ Big Grizzly Mountain Runaway ที่เหมือนเรากำลังนั่งไปบนรถไฟในเหมืองแร่ ตอนแรกๆก็ชิลๆไม่ได้หวาดเสียวอะไรมาก แต่จุดพีคคือ รถดิ่งกลับหลังฮะ แบบไม่ทันตั้งตัว ยังไม่พอมาเจอหมีระเบิดถ้ำจนรถไฟพุ่งออกไปราวจรวด และเครื่องเล่นสุดคลาสสิกที่ทุกเพศทุกวัยต้องจัดไป
เครื่องเล่นโปรดฮะนั่งเรือ Small World ต้องบอกว่าเครื่องเล่นซึ่งมีความเป็นกลิ่นอายของดิสนีย์ที่สุด ที่ทำให้เด็กๆยิ้มแล้วก็มีความทรงจำที่ดีที่สุด
ค่ะ
คือเครื่องเล่นนี้นะครับ
นั่นก็คือ
It's a small world หรือว่าโลกนี้เป็นโลก
ใช
เล็กๆ ที่พวกเราทุกค่นต่างเป็นเพื่อนกันนะครับคุณผู้ชมครับนี่จะเป็นการล่องเรือที่
ชิวๆ
มีความสุขที่สุด ต้องบอกเลยนะฮะว่าผมเคยไปเล่นเครื่องนี้เมื่อหลายสิบปีก่อน
ตอนพี่เป็นเด็กใช่ไหม
ตอนผมเป็นเด็กและเป็นเครื่องเล่นที่ติดตาตรึงใจมากที่สุด
จำได้ไหม
วันนี้คุณผู้ชมครับ เราจะพาคุณผู้ชมล่องเรือที่ happy ที่สุด รอบโลก ความน่ารักความเป็นมิตรนะครับของโลก จัดไป ยินดีต้อนรับมาแล้วครับวิล
โอ้ยน่ารักจังเลย
Welcome to Europe มีสาวๆมีสาวๆพลาดไม่ได้ครับ เราชอบอยู่แล้วสาวๆ กังหันนี่น่าจะเป็นฮอลแลนด์ นะนี่กังหัน
อ่า
ต่อไปเป็นตะวันออกกลางตะวันออกกลาง ต่อไปจะไปแอฟริกานะฮะแอฟริกา อเมริกา มี Toy Story ด้วยนะฮะ เอาละครับสำคัญสุดนะครับมาถึงทวีปของเราเอเชีย
ไม่ใช่ไหนไทยนี่เหรอ
นี่
นี่ไทยซ้าย
Thailand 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 มาเกาะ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  ลาก่อนลาก่อน เป็นภาษาของทั่วโลกนะฮะ Goodbye ลาก่อน โอเค ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่มาล่องเรือด้วยกัน
ช่วงหน้าจัดไปเรื่องกิน
ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free Yamaha.